อ๋ออันนี้หน่อยดิ เราขับรถตามใคร
ตอนนี้นะคะเรากำลังขับรถตาม
ลูกโป่งเต็ม
ศิลปินนะคะ คันข้างหน้าค่ะดูทะเบียนนะคะ
มีเราตามใครอยู่มี
เราตามน้องเน
ตอนนี้เราตามน้องเด ไปไหนคะ
ส
ไปไหนคะ
ไปขอนแก่
ไปขอนแก่
น
น
ไปแวะรับใครก่อนเปล่า
เฮ้ยบาทปิ๋มบาท
เอ้ยเราต้องไปนี่ก่อนนะคะเราต้องไปแถวเกษตรนวมินทร์นิดนึง
เราจะไป เกษตรนวมินทร์ก่อน
เราจะพาเขยขอนแก่นกลับไปด้วยอะไรยา
ไอ้ยา
เราจะไปคาซาวิลกันดีไหมคะ
ดีค่ะพี่ค่ะเราจะไปรับเขยขอนแก่นนะคะ
อ้าว อ้าวตายแล้วเขยเขาไอ้พี่ไฮลูกสะใภ้ จอดรถเมาส์มอยเสียแล้ว
ทำไงดีคะตอนนี้รถศิลปินเมามอย
เอาไงดีคะปิ๋มไขกระจกไปหน่อยบอกพ่อไม่เป็นไร
เปิดกระจก
อะไร
รับใครอ่ะ
พ่อบอกว่าขอเดี๋ยวนึงบอกพ่อไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรค่ะพ่อ
ไม่เป็นไรค่ะพ่อเดี๋ยวเยอะก็ได้ค่ะพ่อค่ะ นี่เลยเรารถศิลปินจอดอยู่นะคะเมาส์มอยกับแฟนคลับเล็กน้อย
เมามอยกับแฟนคลับค่ะ
เออไม่หอมแก้มด้วยอ่ะ
โอ้ยอิจฉาอย่างแรง
ลุงนี้เรามาดักนี้ดีกว่า
อิจฉา
ขออนุญาต
เนท bye bye เนท
เน่
bye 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 โผล่หน้าไปเร็วดิโผล่หน้าไปเร็ว
ไหนอ่ะมันกระจกไง เรียกเร็วเรียกเร็ว มีเรียกแล้ว มีเรียกแล้วให้ไป เอาเนี่ยรถ มาเป็นดง ตะโกนพร้อมกันนะ
ตะโกนเลย
เดี๋ยวก่อนให้คุยก่อน คุยกับพ่อก่อนก่อนดิคุยกับพ่ออยู่
ไม่เป็นไรพ่อไม่เป็นไรตามสบาย
มาบังมาแล้ว
มาเขาเลยทีเดียว
ไอ้ยะ
เหลือของไง
เหลือของไงของยังไม่หมด มืดตึ๊บ มองอะไรไม่เห็นเลย เออ นี่ที่ตูดอีนี่ ที่ตูดอีนี่
มาแล้วหนึ่งสองสามแล้วพ่อมาแล้ว
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
รักเนท
หนึ่งสองสาม
รักเนท
เยอะนะเราอ่ะ
อันนี้ป้าอ้อ
รักพ่อพ่อ
สวัสดีค่ะ
เจอแพลวบ้างไหมเจอแพลวบ้างไหม
ไม่เจอเจอแต่ไทย